อืม อืม ตะไคร้ซอยใส่ ค่อยคักพี่น้อง เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ส้มขี้ปลานะครับส้มขี้ปลานี่หมายถึงว่าเอาพุงของปลานะครับกระเพาะของปลามาเฮ็ดนะครับผมมีส่วนผสมของสับปะรดนะครับพี่น้องบางคนอาจจะยังบ่เคยกินเคยชิมได้ยินว่าส้มขี้ปลาคือสิเป็นตาขี้เดียดแท้คือสิเป็นตาอยากฮากแท้บ่แม่นนะครับบ่ได้เอาขี้ดำๆบ่ได้เอาขี้สกปรกของปลามาเฮ็ดนะครับพี่น้องเพียงแต่ว่าชื่อเพิ่นเขาฮ้องส้มขี้ปลาซื่อๆนะครับส้มขี้ปลาจะเป็นแบบนี้นะครับข้างในจะออกสีอ่าเขาฮ้องว่าหยังแบบมันจะบ่ออกสีเหลืองนะครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเป็นสีเหลืองจะเป็นส้มไข่ปลานะครับพี่น้องคนใดอยากกินอยากชิมนะครับส้มขี้ปลาปลาตะเพียนยัดไข่นะครับแล้วก็ส้มไข่ปลาเฮ็ดใหม่สดทุกมื้อนะครับของดีหากินยากพี่น้องแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาเนาะแซ่บของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักผู้ใดมักผู้นั้นก็แซ่บผู้ใดบ่มักก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันนะครับผมผู้ใดกินได้ก็กินผู้ใดกินบ่ได้ก็ก็ข้ามนะครับมานึ่งข้าวเหนียวร้อนๆแก้มลูกโดดแนวมันพี่น้องนี่นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นี่พอดีกินซ้ำนี่บ่เปรี้ยวแฮงอืมอืมอืมตะไคร้ซอยใส่มันจะหอมนะครับนี่คุยใส่แบบนี้นี่โอ้โหกบเบิดเลยหอมแดงยำใส่มานี่ครับเอามาบาดนี่เบิ่งเป็นอะไรแท้น้ำลายแตกบ่เห็นเลยบาดนี้ <laughs> เห็นแต่ตะไคร้เนาะพี่น้องเอาอืมคุยเบิ่งคักๆเบิ่งอืม คุยใส่ ค่อยคักพี่น้อง เอา รสอะ รสชาตินี่จะออกนัวๆนะครับพี่น้อง ออกนัวๆ บ่ขม อืม อืม แซ่บ พอดีกิน ยังบ่เปรี้ยวแฮง นี่ อืม อืม แซ่บแซ่บ เบิ่ง คุยใส่เบิ่ง มาพี่น้อง อืม คักคัก พุ้นน่ะ อืม สีงามคัก สี โอ้ย อืม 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 แซ่บแซ่บ แก้มใส่กับลูกโดด <laughs> นานๆทีเถื่อพี่น้อง อืม ป้า มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันครับ โอ้ แซ่บอีหลี พี่น้องคนใดอยากกินอยากชิมก็ตืดๆมาได้นะครับ บริการส่งฟรีพร้อม ส้มปลาน้อยก็มีพี่น้อง ปลาจ่อมก็มี โอ้ มีหลายอย่าง ลองตืดๆก็มาสอบถามกันได้ ลูกโดดจนเบิด ป้า <laughs> แซ่บหลาย แก้มลูกโดดจนเบิด แซ่บคัก ถ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ อู้ เป็นอีหยังที่ถืกกันพี่น้อง ถืกกันแล้วก็ลงโตมากๆ <laughs> คันได้กินแล้วแฮ่งบ่อยากเซา คันว่าได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาคุยใส่แน่ล่ะครับ โอ้ จวดครับ จวดลูกโดด <laughs> ป๊าดโธ่ เอาเบิ่ง บาดหนึ่ง โอ้ จวดคักนะครับพี่น้อง เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ มื้อนี้เอาเมนูแนวอยู่แนวกินบ้านๆ มาฝากพี่ต่อน้องนะครับพี่น้องสู่คู่สู่คน ผู้ใดมักนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ เบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายไกลจะได้มาผ่านนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ